ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถแมคโคร ตักหินลูกรังนะครับ ใส่รถหกล้อดำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ใกล้จะถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เข้าสู่ฤดูกาลทำงานนะครับ ก็ เช็ครถเช็คลานะครับ ทีมงานเราเตรียมพร้อมที่จะลุยงานต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ลุยงานมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับทุกคน วันนี้มาแต่งทางไว้นะครับ เพราะว่ามัน ดินมันน่วมนะครับนี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ ทำทางไว้ตากแดดไว้สักสามวันนะครับ น่าจะวิ่งได้ไปสบายๆนะครับ ก็ลูกรังสวยๆนะครับ แต่ว่า ติดตรงที่ว่ามันเปียกนะครับ มีน้ำ ก็ทางออกบ่อนี่ถ้า อีกสองสามวันนะครับ ถ้าน้ำขึ้นนี่ก็ อาจจะน้ำท่วมบ่อนะครับ เอ้ยทางออกบ่อนะครับ เพราะว่า ทางออกบ่อนี่ต้องผ่าน ต้องผ่านในที่น้ำท่วมนะครับ ก็จะเป็นสามเที่ยวสุดท้ายนะครับ ก่อนจะ ย้ายรถกลับบ้านนะครับ ก็แถวนี้นะครับก็เป็นนาญาติๆกันเกือบเกือบร้อยไร่นะครับ หรือว่าอาจจะ เกินสะเลยเกินร้อยไร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนาญาติๆกันนะครับ แต่ก็ต้องซื้อลูกรังนะครับ นี่ครับบอกเลยว่าลูกรังสวยมากนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ย เกรดพรีเมียมเลยนะครับ นี่ครับจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ครับ